สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังแบบนี้นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา นี่นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม นี่นะคะ เส้นที่สี่นะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ นี่นะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา นี่นะคะ เสร็จแล้วกดๆจับๆให้กระชับนะคะ เราก็จะได้เป็นฐานแปดนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา นี่นะคะ ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ ในลักษณะนี้ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนี่เลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ นี่นะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ นี่นะคะ จับริบบิ้นให้เข้าที่ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะนะเส้นที่สี่ค่ะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนี่นะคะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ทีนี้เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสี่เส้นนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่จับเอาริบบิ้นนะคะพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย นี่นะคะ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นสอดตรงช่องแรกเลยนะคะให้ออกช่องถัดมาเลยนะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้นะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขานะ นี่นะคะ ให้ลอดผ่านมาสามช่องนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ ออกฝั่งด้านซ้ายมือนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขานะ ให้ลอดผ่านมาสามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ เราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เรียบร้อยสวยงามได้แบบนี้แล้วนะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบริบบิ้นลงไปในตัวกลีบดอกนี่นะ ถัดจากเส้นของเขานะคะ มาฝั่งด้านขวามือนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบริบบิ้นลงไปในตัวกลีบดอกนี่นะ ถัดจากเส้นของเขามานะคะ ฝั่งด้านขวามือจะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ในแบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วเราก็จะเปิดริบบิ้นเส้นถัดมาฝั่งด้านขวามือขึ้นไปด้านบนก่อน แล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นของเรานี่นะคะ สอดลงไปในตัวดอกนะคะ ด้านล่าง ตรงเส้นที่เราเปิดขึ้นไปด้านบนนี่นะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะ ในแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ นี่นะ ด้านล่าง เส้นที่เราสานครั้งแรกเลยนะคะ นี่นะ จะอยู่ในลักษณะนี้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับกลีบให้สวยงามเลยนะ ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ใต้เส้นของเขานี่นะคะนี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกย่าหยา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ